Draw and draw.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหมวดของตัวอักษรอยู่นะคะ วันนี้ ก็จะมาบอกถึงวิธีแก้นะคะ แต่อาจจะไม่ 100% ใครเคยเป็นบ้างคะที่แบบ เวลาพิมพ์แล้วตัวอักษรบางฟอนต์เนี่ยมันซ้อนกันอยู่นะคะ ไม่ใช่ตัวอักษรตัวสระตัววรรณยุกต์อะไรพวกเนี้ยมันซ้อนกันอยู่ เราก็จะแก้ให้มันเป็นแบบไม่ซ้อนนะคะ แต่ว่าใน Adobe Photoshop CS6 เนี่ยมันก็อาจจะ แก้ได้เฉพาะบางฟอนต์หรือว่าแก้ได้ไม่ 100% ประมาณนี้นะคะ ต้องเป็นตัวใหม่ๆนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ วิธีแก้ก็คือไปที่ Edit Preference นะคะ แล้วก็ไปที่ Type นะคะ เราจะเห็นว่าปกติเนี่ย ถ้าเป็น CS6 เนี่ย มันจะอยู่ที่ East Asian นะคะ ให้เรามาเลือก Middle Eastern นะคะ แล้วกดโอเค แล้วมันจะยังไม่หายนะคะ ถ้าเราลองพิมพ์ดู ก็ต้องให้เราไปรีสตาร์ท ย้ำนะ ต้องรีสตาร์ท เพราะว่า ลองมาแล้วอะ ต้องรีสตาร์ทก็จะหายนะคะ ก็จะเป็นตัวที่มันไม่ทับกันและสระมันจะไม่ทับกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลองทำกันดูนะคะ